สวัสดีครับ วันนี้ PojEed Channel นะครับ ก็ยินดีเสนอนะครับ จุดที่ท่องเที่ยวใหม่ชื่อว่าภูคูนนะครับ ที่ บ้าน ฟ้าเพียงดินนะครับ ตรงนี้จะอยู่ห่างจาก เมืองภูคูนอยู่ประมาณสักเก้ากิโลนะครับ ถ้าดูจากแผนที่เมื่อกี้นี้ก็คือ มันจะอยู่ ใต้หลวงพระบางลงมานะครับ แล้วก็ อยู่ระหว่าง วังเวียงแล้วก็หลวงพระบางนะครับ ถ้าเดินทางจากอุบลราชธานีไปก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่หนองคายเข้าด่านตรงหนองคายเวียงจันทร์นะครับ จากเวียงจันทร์ไปวังเวียงนี่ก็มีทางด่วนนะเส้นทางด่วนซึ่ง วิ่งสบายเลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานก็ถึงวังเวียง แต่จากวังเวียงไปยังภูคูนเนี่ยนะครับ ตรงบ้านเพียงฟ้านี่ ใช้เวลา เกือบสี่ชั่วโมงครับ ซึ่งนานมากนะครับ เพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะลำบากมากนะครับ ก็ ก็น่าเสียดายนะครับว่า วิวตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจ รีวิวเพื่อให้กับสมาชิกนะครับ ทุกๆท่านนะที่ ไปในทริปนี้นะครับ ที่เรา ไป ยังหลวงพระบางแล้วก็ลงมาหาวังเวียง แล้วก็ ตั้งใจจะไปกินข้าวเที่ยงที่นี่ แต่ว่า ผู้ประกอบการที่นั่นก็ไม่สามารถจะไปต่อได้เนื่องจากพิษโควิดนะครับ แล้วก็ทำให้ ร้านอาหารร้านกาแฟที่เคยอยู่ด้านบนนะครับ มีทั้งที่พักด้วยนั้นก็ปิดตัวลงนะครับ เราก็ได้ขออนุญาตนะฮะผู้คนเฝ้านะครับ เขาเข้าไปให้ถ่ายรูปนะครับ ก็ เห็นวิวแล้วก็ ถึงกับตกใจเลยนะครับว่า ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็น วิวอย่างกับ นึกถึงหนังเรื่อง Lord of the Ring อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ นึกถึงนิวซีแลนด์ นึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ แต่มันอยู่ที่ลาวเนี่ยนะไม่น่าเชื่อเลยว่ามัน สวยงามได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นภูเขาที่เรียกว่า ค่อนข้างจะ อยู่ในตำแหน่งที่สูงพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นทิวเขา รอบตัวที่พักร้านอาหารนี้เลยนะครับ อาจจะนั่งทานอาหารอยู่แล้วก็มีหมอกมีอะไรเนี่ยลอยข้ามผ่านท่านไปได้เลยนะครับ ผมก็เลยต้อง ขออนุญาตทำคลิปนี้นะครับ เพื่อ สนองให้กับ สมาชิกผู้ที่ได้เดินทางไปด้วยกันนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพียง สี่ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้ก็ถ้า มีตังไม่รู้ประเมินไม่ออกเลยนะครับ ว่าคุณจะต้องมีตังเท่าไหร่ถึงจะสามารถจะสร้างวิวนี้ได้ แต่อันนี้คือธรรมชาติสร้างมานะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าลาวจะมีความ วิวที่สวยงามได้ขนาดนี้ แล้วก็เส้นทางที่จะไปนี่ค่อนข้างลำบากมากเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้มุมนะครับที่ถ่ายรูปกันนะฮะ มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ ที่ที่จะมองเห็นเหมือนกับ ยอดเขาไปไกลๆตรงนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านไปยืนตรงนั้นท่านก็จะมองเห็น คล้ายกับหนังเรื่อง The Lord of the Ring อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เหมือนที่นิวซีแลนด์นะฮะ อากาศก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเส้นทางค่อนข้างจะไปลำบากนะครับ ถ้าใครอยากจะไปผมก็เข้าใจว่าตอนนี้ผู้ประกอบการเขาปิดตัวลงไปแล้วนะครับ มันจะมีหลักกิโลใหญ่ๆ เป็นป้ายหลักกิโลใหญ่ๆเลยนะครับ ตามรูปแรกที่เราได้โชว์มานะครับ ก็ห่างจาก ตัวเมืองภูคูนอยู่ประมาณ เก้า กิโล ซึ่งเส้นทางก็ค่อนข้างจะไต่เขาลัดละไต่เขาไปนะครับ จากเมืองเวียงจันทร์นะครับ ไปยังวังเวียงนะครับ จากวังเวียงไปเมืองกาสีนะครับ กาสีก็จะไป หลวงพระบางอยู่ สอง สองเส้นนะครับ ไปได้ทั้งสองเส้น แต่เส้นที่จะไปค่อนข้างจะยาวกว่า อีกเส้นหนึ่งจะสั้นกว่า แต่เขาบอกว่าไปลำบากกว่า เพราะนั้นก็เลือกเส้นที่จะไปยาวกว่านะครับ ซึ่ง ไปลำบากกว่า แล้วก็ไปง่ายกว่า แต่ว่าก็ยังลำบากอยู่ดีนะครับอย่างก็ แอคท่ารูปนี้ได้ เข้าท่ามากถ้าเข้าท่ามากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอฉายให้ดูตรงสามร้อยหกสิบองศานะครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็มาถึงที่ภูคูนนะครับ เป็นจุดชมวิว ซึ่งเราเองก็ โชคดีนะครับที่น้องคนที่เฝ้าเนี่ยเขาเปิดเข้ามาให้ดู โอ้ยวิวนี้รับรองเลยครับ มีหมื่นล้านก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ที่ภูคูนนะครับ ใกล้เมืองวังเวียงนะครับ ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับคือห่างเป็นร้อยโลโลเหมือนกันนะครับ วิวนี่ยังกับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เราถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับที่นี่นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ โอ้โห วิว สุดยอดเลยครับ สามสิบห้า สามร้อยหกสิบ องศา มองได้ทุกที่ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะครับ